หมุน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  ดีที่เส้น
เด่นที่ซอส
ลวกสดปรุงสด
ที่ต่อที่ใครอยากรู้ว่าพาสต้าสไตล์ฝรั่งเนี่ยจะเข้ากันกับเครื่องแกงไทยได้ดีขนาดไหนสยามซีนสัปดาห์นี้พามาที่ร้าน I am Thai Pasta
สยามสแควร์วันชั้น 5 ค่ะ เจอกันนะคะสัปดาห์นี้ทาง now26
สยามซีนยินดีต้อนรับค่ะ
ซีนยินดีต้อนรับค่ะ
ไหนไม่เห็นป้อนเลยอ่ะ
เผลอวางช้อนนี่ต้องกินกุ้ง
เนี่ยป้อนเพื่อนบ้างดิอ๋อกินคนเดียวเลยดิ ไม่แบ่งกันเลยดิ เอาสบายเลย